นะ จะออกจากนี้เราไปเกิดในภพภูมิต่างๆได้เวียนว่ายตายเกิด แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านให้ความสำคัญเรื่องใจใจมโนมโนคำนี้แหละ มโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายาเรื่องทั้งหลายมีใจเป็นมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจอันนี้ก็ขอฝากไว้กับ พวกเรา ทุกท่านนะถ้าอยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยเป็นอย่างอื่นไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นให้พิสูจน์ด้วยตนเอง ถ้าเราพิสูจน์ด้วยตนเองอย่างนั้นแล้วนะเราจะรู้ได้ เออ ถ้าจะเปรียบเทียบอีกส่วนหนึ่งเหมือนกับ ร่างกายเนี่ยเหมือนกับบ้าน แต่จิตใจของเราเนี่ยเหมือนกับคนในบ้าน แต่ถ้าเอาเถอะนะ ถ้าจิตใจของเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบอีกส่วนหนึ่งก็คือร่างกายเหมือนกับรถนะ จิตใจเหมือนโซเฟอร์รถ โซเฟอร์รถ มันไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันเป็นคนละอันกัน แต่ว่ามันอาศัยกันนี้ก็เหมือนกันศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่โซเฟอร์รถเมื่อรถคันนี้มันหมดอายุนะ เหมือนกับเข้าไปอยู่ในพงหญ้า เขาก็รื้อถอนเอาไปทำเป็นเศษเหล็กไป แต่ว่าตัวโซเฟอร์ออกจากรถ ไปหาซื้อรถคันใหม่อีกที่ไหน แต่ถ้าว่าคนโซเฟอร์ไหนก็ตาม ในขณะที่ ขับรถปีรถ อยู่แล้วนะไม่ได้ใส่ใจสนใจ มีแต่เที่ยวเตร่มีแต่ เที่ยวสนุกสนานมีแต่ทำความชั่วเสียหายนะ ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ในเมื่อรถคันนั้นมันพังไป ก็ไม่มีโอกาสไม่มีปัญญาที่จะซื้อรถคันใหม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้หาทุนเอาไว้ เพราะฉะนั้นการหาทุนซื้อสร้างบุญสร้างกุศลนี่แหละ เป็นทุนส่วนหนึ่งที่เราจะนำทุนที่เราได้สั่งสมบุญกุศลนี่นะไปซื้อรถคันใหม่ ถ้าว่าคนมีบุญไปเลือกเกิดได้นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ไปเลือกเกิดที่ไหนก็ไปได้ถ้าว่าคนเหมือนกับคนมีเงิน จะไปประเทศไหนก็ไปไปได้ทั้งหมดเพราะมีเงินใช่ไหม แต่คนมีบุญก็ลักษณะอย่างนั้นแหละไปเกิดที่ไหนก็ไปได้แต่ถ้าคนไม่มีบุญ ตายไปแล้วก็มีแต่ตกต่ำไปเรื่อยอาจจะไปเกิดเป็นช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ เป็นสัตว์เดรัจฉานทุกๆประเภทได้ทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะ เราทำกรรมสิ่งที่มันไม่ดีไว้นะเพราะฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพได้ให้แนวความคิดมากมายหลายๆอย่างให้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟังได้ศึกษา ในการพูดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีการบันทึกไว้ใน เอ็ม พี สาม YouTube Facebook เออมีเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นพวกเราฟังอีก นำไปฟังอีกก็ได้นะแต่แต่นี่ยังไงตรงไหนก็ตาม หลวงพ่อได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลวงพ่อประทับใจ เนี่ยประทับใจส่วนหนึ่งว่าดูก่อนสารีบุตร ที่เราตถาคตตรัสไปนี้นะพูดไปนี้นะเธอเชื่อไหมนะ เออพระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตรอย่างที่หลวงพ่อพูดลงไปแล้วหลวงพ่อถามพวกเราเนี่ย พระสารีบุตรกราบทูลพระพุทธเจ้าว่ายังก่อนพระเจ้าค่ะยังไม่เชื่อนะ เออพระสงฆ์ทั้งหลายพอได้ยินดังนั้นโอ้โหทำไมท่านสารีบุตรหัวดื้อหัวรั้นหัวแข็งจริงๆทั้งที่พระพุทธเจ้าอ้างเหตุอ้างผลให้ฟัง ทั้งที่จะยอมรับกับปฏิเสธ ยังก่อนพระเจ้าค่ะยังไม่เชื่อก่อนพระเจ้าค่ะ ทำไมล่ะสารีบุตรเธอจึงปฏิเสธอย่างนั้น เพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ ในเมื่อข้าพระองค์นำไปปฏิบัติแล้วเห็นผลอย่างไร ข้าพระองค์จะมากราบทูลเมื่อภายหลังพระเจ้าค่ะเออนี่แหละ พระสงฆ์ทั้งหลาย ในเมื่อพวกท่านทั้งหลายได้ยินสิ่งไหนมาก็ตาม พวกเธอต้องฟังไว้ก่อนจากนั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ด้วยเหตุด้วยผลถ้าเป็นเป็นเหตุเป็นผลแล้วนั่นนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะอะไรเพราะมันถูกต้องตามหลัก กติกาตามหลักธรรมคำสอนที่เราได้กล่าวไว้แล้วนั้น อันนี้แหละขอฝากไว้กับคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ทุกวันนี้ก็ยิ่ง มี YouTube Facebook โซเชียลมีมากมายสื่อต่างๆสมัยก่อนมีแต่วิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์นะ แต่ทุกวันนี้มันมีมาก จนนับไม่ถ้วนนะไม่รู้ช่องไหนต่อช่องไหนใครก็ออกได้ บริสุทธิ์ทั้งต้มทั้งตนทั้งหลอกทั้งลวงมีอะไรมากมาย แต่บางคนบางท่านนะลูกหลานบางคน ฟังพอฟังเข้าไปเนี่ยเชื่อเขาจนหัวปักหัวปั๊ม จนถอนตัวไม่ขึ้นแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อเอง จะฟังสิ่งไหนมาก็ตาม ฟังหูไว้หูนะฟังหูไว้หู <laughs> อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อทีเดียวนะ ให้อย่าไปปักใจเชื่อทีเดียวค่อยฟังหูไว้หู ถ้าไหนที่มีเหตุผลเอาหูขวาฟังก่อนใช่ไหม เออถ้าว่าหูถ้าว่าฟังแล้วเออ หูแล้วยังไม่มั่นใจเอาหูซ้ายเอาหูซ้ายฟังก่อนนะ เออถ้าเราฟัง ด้วยเหตุด้วยผลถูกต้องแล้วเป็นที่ยอมรับฟังทั้งหูซ้ายทางฟังทั้งหูขวาเลยยอมรับ ในหลักเหตุผลนั้นๆเอออันนี้แหละ ที่เราเมื่อเราได้ฟังสิ่งไหนมาก็ตามเราต้องตั้งความสงสัยไว้ก่อน อย่าไปพึ่งเชื่อนะอย่าไปพึ่งเชื่ออย่าไปจำหัวปักหัวปั๊มเชื่อในสิ่งที่ ได้ยินมาแล้วนั้นนะ เมื่อเรา ตั้งความสงสัยไว้นะคืออะไรนะคือตัวปัญญา เออคือปัญญาแต่เมื่อเราใช้ปัญญา เมื่อสติเมื่อปัญญาแล้วนั่นเราจะปรับปรุงแก้ไขได้และศรัทธาญาติโยม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เออต่อไปเขาอาจจะหลอกพระอินทร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นแหละเออเพราะนั้นเตือนพวกเราทุกๆท่านนะเพราะนี่คือลักษณะเป็นหลักธรรมคำสอน เออขนาดพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าเทศนาจบลงไปแล้ว ถามท่านพระสารีบุตรดูก่อนสารีบุตรที่เราตถาคตตรัสไปนี่พูดไปนี่เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรยังปฏิเสธใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ ที่พวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันได้ยินสิ่งไหนมา อย่าเพิ่งเชื่อนะศรัทธาญาติโยมนะฟังเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเราฟังเอาไว้แล้วท่านนะ จะปรับปรุงแก้ไขเรื่องฟังไว้แล้วก็ใช้สติใช้ปัญญา เราก็จะได้รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควร ผิดมากผิดน้อยขนาดไหน ถูกมากถูกน้อยขนาดไหนแต่ว่าหลักเหตุผลไม่จุดเดียวเท่านั้นความถูกต้องนะคือต้องคือจุดเดียวเท่านั้นศรัทธาญาติโยม ศรัทธาญาติโยมหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด อันนี้ก็คือหลักเหตุผลมันลงเอ่ยมันถูกต้องอย่างนั้นนะ บางทีมันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ยังไงเราก็ต้องฟังฟังเอาไว้นะดีนะ การการกล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อานุภาพบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่คำคำปียาโนที่ท่านเป็น พระอาจารย์เป็นผู้ได้มรณภาพ ที่เป็นต้นตอของวัดป่าศิลาวิเวกแห่งนี้ขอให้มาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ การแสดงพระธรรมเทศนาขององค์หลวงพ่ออินทรไวย สันตุสโกก็ได้เสร็จสิ้นนะครับซึ่งวันนี้ท่านเมตตาเป็นอย่างสูงนะครับได้แสดงข้อ ธรรมข้อปฏิบัติ เพื่อเตือนสติ ประเทืองปัญญาให้กับพวกเราตามทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้พวกเราสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สา ธุครับ ใน โอกาสนี้วาระนี้ครับผมขออนุญาต นะครับ เรียนท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับในฐานะประธานได้ ให้เกียรตินะครับเป็นตัวแทนนะครับขอน้อมถวายบูชากัณฑ์เทศน์นะครับซึ่งพวกเราก็ได้รวบรวม ครับถวายกันเทศ พวกเราได้ร่วมเงินเป็นจำนวนเงินยอดทั้งสิ้นนะครับ สี่หมื่นห้าพัน สี่ร้อยแปดสิบบาทครับ ครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านประชาพรหมนอกนะครับเป็นแทนถวายกันเทศ หลังจากถวาย จตุปัจจัยแล้วมีโยมเจ้าภาพคุณ สุปรีดาทองสมบูรณ์และคุณสุเจตเกษมสุขสกุลนะครับจะเป็นเจ้าภาพ ถวายผ้าไตรนะครับเรียนเชิญครับจากท่านประธาน ถวายจตุปัจจัยแล้วเรียนเชิญ ทาง นางสาวสุปรีดาทองสมบูรณ์ นะครับแล้วก็คุณสุเจตเกษมสุขสกุลเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรนะครับ พวกเราสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสาธุครับ โยมแว่นธีรเดชนะครับ ก็ถวาย ผ้า ไตร แล้วก็ถวายปณะวันนี้ก็มาถวายให้พระคุณเจ้าจำนวนห้าสิบชุดนะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ สาธุ พวกเราเตรียมรับพรนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พร
ตั้งใจรับพร อุทิศส่วนกุศล สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินารัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิฎกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสนุ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกา พลวัฏกาวันวัฏกาสุขาวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒีจยสวาสตวัสสาจะอายุ จะชีวจิตทีภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
พวกเรากราบบูชาพระรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมเพรียงกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เจ้าอาวาสอยู่ที่ไหนเนี่ยวะ บอกเจ้าอาวาสมาหาหลวงพ่อนะ
ครับกำลังไปผม
เออคณะทาญาติโยมหลวงพ่อเห็นพระลูกพระหลานนั่งเต็มศาลาเลย เออหลวงพ่อก็คิดว่านั่นแหละหลวงพ่อได้กันเทศมาแล้วก็หลวงพ่อก็จะมอบให้สมภาร และถวายพระลูกพระหลานต่อไปนะลูกหลานเนอะเนี่ยสี่สี่หมื่นห้าพัน สี่ร้อยแปดสิบบาทนะสมภารเนอะ
สาธุครับ ให้พระคุณเจ้าท่านกราบหลวงพ่อก่อนนะครับแล้วพวกเราให้กราบอีกทีหนึ่งนะครับ
อ้าวหลวงพ่อลาแล้วนะทีนี้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านเนอะ
ครับสาธุสาธุ
อ้าวสุขสุขกายสุขใจร่ำรวยโชคดีทุกคนนะลูกหลานเนอะ
สาธุพวกเรากราบอีกครั้งหนึ่งนะกราบอีกครั้งหนึ่ง